Good morning ค่ะ everyone ขอต้อนรับเข้าสู่อันยอน Garden นี่อันยอนตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้ของอันยอนค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยต่างประเทศนะคะ เป็นสายพันธุ์กล้วยอบแห้งนะคะ Blue Bicycle ของอันยอนที่จะปั่นไป Market every morning ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็น Blue Lotus เป็นอุปกรณ์คู่ใจของอันยอนที่ใช้ตลอด โอ้ส่วนนี้ค่ะ proudly to present อันนี้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ อันยอนปลูกไว้เวลาที่อันยอนโดนท่อไอเสีย bicycle ดาดขา นี่ก็เป็นต้นที่จะทำให้บ้านของอันยอนสว่างตลอดเวลาค่ะ นั่นก็คือต้นหงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องโซลาร์เซลล์ที่ได้มาจากเยอรมนีค่ะ ก็จะมี little baby sardine อยู่ข้างใน อันยอนจะตากไว้เพื่อที่จะนำมาบดเป็นแคลเซียม การได้เสียหญ้าแห้วหมูออกจากกระถางต้นไม้ก็เป็นธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่งของอันยอนค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอันยอนก็ต้องทำงานค่ะ เราจะต้องแบ่งเวลาชีวิตให้ชัดเจน ทั้งการทำงานและการพักผ่อน Working woman อย่างอันยอน เรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาว่างหยุดอยู่บ้านอันยอนก็จะพยายามเดินขึ้นลงบันได เพื่อที่จะเผาผลาญแคลอรี่ เพราะว่าอันยอนอยากเป็นเบเบ้นะคะ เก็บยากจัง การได้นอนรับลมธรรมชาติอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะ อุ๊ย แต่ว่าอันยอนไม่ค่อยชอบเลยอะมันปวดดากปวดก้นเนี่ย แค่มันย้ายไปตรงไหนก็ได้แค่นั้นเองอะ ตั้งแต่อันยอนสั่งซื้อที่นอนสามพับเสริมยางพาราจากธรรมชาติแท้มาใช้ ชีวิตการพักผ่อนของอันยอนก็เปลี่ยนไปเลยเลยค่ะ
โชคดีมากเลยค่ะที่ฉันกดซื้อที่นอนตัวนี้มาใช้งาน เพราะว่าที่นอนสามพับเสริมยางพาราธรรมชาติแท้ของ Sleep Happy เขาใช้วัสดุคุณภาพ ผ้าหุ้มลายขนนกคุณสมบัติพิเศษที่สัมผัสนุ่มสบาย ไม่ระคายเคืองผิว ระบายอากาศได้ดี แถมมีนวัตกรรม Open Cell ยางพาราธรรมชาติแบบฉีดขึ้นรูปสกัดโปรตีนออก ไร้กลิ่นอับชื้น มีความยืดหยุ่น และก็ช่วยรองรับสรีระและบรรเทาอาการปวดหลังหรือออฟฟิศซินโดรมของเราได้ ที่สำคัญเลยเขามี support foam รองรับส่วนโค้งเว้าของสรีระร่างกาย กระจายน้ำหนักลดแรงกดทับ แล้วก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยขณะพักผ่อน สามารถใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือดูทีวี นั่งพิงรองขาเวลานอน และก็ขนย้ายสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นจากการนอนค่ะ คุณว่าไหม
นอกจากที่นอนสามพับตรงนี้แล้วนะคะ อันยอนก็อยากให้เพื่อนๆมีอีกหนึ่ง item เหมือนอันยอนนั่นก็คือ เจ้าหมอนตัวนี้เลยค่ะ
นี่มันคือซุปเปอร์หมอนแห่งปีเลยก็ว่าได้ wedge pillow หมอนทรงสามเหลี่ยมช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนออกแบบพิเศษตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อน ผ้าหุ้มไมโครเทคเส้นในคุณภาพพิเศษ สัมผัสนุ่มสบายไม่ระคายเคืองผิว ไม่ก่อให้เกิดสิว ป้องกันไรฝุ่นและก็แบคทีเรีย ช่วยดูดซับความร้อนด้วย NASA Cooling Gel Memory Foam กระจายความเย็นเพิ่มความผ่อนคลาย มี Premium Support Foam รองรับส่วนโค้งเว้าของสรีระร่างกายกระจายน้ำหนักและก็ลดแรงกดทับบรรเทาอาการปวดเมื่อยขณะพักผ่อน
ที่นอนสามพับของ Sleep Happy นอนดีขนาดเนี้ย อันยอนจะเอาไปนอนบน First Class ด้วยค่ะ พอดีว่าต้องบินไปดูธุรกิจที่สิงคโปร์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากล็อกบ้านด้วยนะคะ